สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายชวนทุกคนมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ของต่ายเองก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยมาทำแล้วก็อยากจะถ่ายคลิปอธิบายวิธีการทำให้กับเพื่อนๆท่านที่ยังทำไม่เป็นหรือว่าทำแล้วไม่แดงให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ต่ายจะใช้ในวันนี้ก็เป็นของที่เราหาง่ายได้จากทุกๆบ้านทุกๆครัวเรือนเลยนะคะ แล้วก็เป็นของที่ต่ายใช้ทำเป็นประจำค่ะ ตัวแรกก็คือไข่ไก่นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ทุกบ้านมีอยู่แล้วนะคะ ทุกครัวเรือนมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาเป็นน้ำปลาค่ะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะทุกคน จริงๆเนี่ยใช้สามตัวนี้ก็สามารถที่จะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เลยนะคะ แต่วันนี้พิเศษค่ะ ต่ายจะเพิ่มนมจืดมานะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นกันค่ะ ใช้เพิ่ม เอ่อ ใช้นมจืด ใช้นมจืดเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ เพราะว่าในนมจืดเขามีแคลเซียมสูงนะทุกคน ตัวไข่มีโปรตีนสูง มีวิตามินนะคะ ตัวนี้ก็เป็น เอ่อโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนี่ยก็จะเป็นโมเลกุลเล็กๆนะคะ ที่จะช่วยบำรุงพืชบำรุงดอกนะ ตัวนมนะคะมีแคลเซียมทำให้พืชแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่มีประโยชน์ต่อพืชทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะเอามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในวันนี้นะคะ อ่า ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ ต่ายก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เตรียมน้ำใส่ภาชนะไว้แล้วทั้งหมดห้าขวดค่ะ อ่า วันนี้เราจะทำห้าขวดกันนะคะจะเห็นได้ว่าน้ำที่ต่ายใช้ไม่ได้มีความใสอะไรนะคะ จะออกเป็นสีขุ่นๆด้วยซ้ำนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนก็คือการเลือกใช้น้ำค่ะ น้ำที่ต่ายนำมาใช้ในวันนี้เป็นน้ำผิวดินเป็นน้ำสระนั่นเองนะคะ ใครที่มีสระอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ สระน้ำหลังบ้านที่เลี้ยงปลาหรือว่าไม่ได้เลี้ยงปลาก็ได้ นำน้ำตัวนั้นมาใช้นะคะ จะเป็นเร็วมากนะ บางคนใช้น้ำประปา บางคนใช้น้ำบาดาล อาจจะมีปัญหาว่าทำแล้วไม่แดงสักทีนะคะ ก็มีหลายคนที่ปรึกษาต่ายเข้ามาเหมือนกันนะคะ ต่ายก็อยากจะแนะนำว่าให้เลือกน้ำนะคะ น้ำเป็นส่วนที่สำคัญมาก ทำไมถึงใช้น้ำสระ เพราะว่าในน้ำสระเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนเลี้ยงบ่อปลาเลี้ยงอ่างปลาค่ะ อ่างปลาสวยงาม อ่างปลา เอ่อ อย่างเช่นพวก พวกปลาที่ที่เราเลี้ยงอยู่ในอ่างหน้าบ้านที่เลี้ยงบัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นำน้ำตัวนั้นมาใช้ก็ได้นะคะ ตัวนั้นก็จะมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติเกิดขึ้น น้ำอ่างบัวอย่างเงี้ยนะ เอามาใช้ได้เลยนะคะ ทุกคน เอามากรอกใส่ขวดไว้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดใช้น้ำอ่างบัวหรือว่าน้ำสระไม่จำเป็นต้องตากแดดก็ได้นะคะ นะ ก็แต่ถ้าท่านใดใช้น้ำประปา ใช้น้ำฝน น้ำบาดาลอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้นำน้ำใส่ขวดแล้วก็ตากแดดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก่อนที่จะนำมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าน้ำประปาเขามีคลอรีนเยอะ เราก็ต้องตากแดดเพื่อที่จะฆ่าเชื้อคลอรีนก่อนนะคะอ่ะทีนี้ขั้นตอนน้ำถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในการเตรียมนะคะ ก่อนที่เราจะมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์อย่าลืมเตรียมน้ำก่อนนะทุกคน ทีนี้เรามาดู ขั้นตอนการเตรียมอาหารกันค่ะ ต่ายก็จะตอกไข่ลงไปเลย บี้ไปทั้งเปลือกเลยนะคะ เปลือกไม่ต้องทิ้งนะคะ บี้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอปรับกล้องลงมานิดนึง อ่า หลังจากนั้นนะคะทุกคน ก็ใส่ ผงชูรสลงไปนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ไข่หนึ่งฟอง ผงชูรสหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อน นมก็หนึ่งช้อนค่ะ ทุกอย่างอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำปลานะคะ ใช้น้ำปลาร้าแทนได้นะคะ นมจืดหนึ่งช้อนค่ะ บางคนอาจจะถามว่านมจืดที่ใช้เนี่ยใช้นมหมดอายุแล้วได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะทุกคน ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย หลังจากนั้น ตีทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ ถ้าเราตีทุกอย่างเนี่ย อันนี้คือไข่แดงยังไม่ได้แตกดีเลยนะคะ ตีแค่นี้แล้วเราก็ไปตักใส่เลยเนี่ยจะทำให้เป็นช้านะ เพราะว่าไข่แดงเขายังไม่ได้แตกดีนะคะ ทำให้ระบบการกินอาหารของจุลินทรีย์ก็กินได้ไม่ดีนะคะ ตัวนี้คืออาหารนะ เราจะเทอาหารลงไปในแต่ละขวดที่เราเตรียมไว้ให้จุลินทรีย์กิน เมื่อจุลินทรีย์ได้กินแล้วเขาจะขับถ่ายออกมาเป็นแบคทีเรีย สีแดงบ้าง สีเขียวบ้าง สีน้ำตาล หรือแดงอมม่วงบ้างอย่างนี้นะคะ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีได้หลายสีนะคะ ที่เราเห็นว่าเป็นสีสีเนี่ยคือการขับถ่ายของจุลินทรีย์นะคะ เขาเรียกว่าแบคทีเรียสีแดงสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ เอามาใช้กับพืชผักนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากๆเลย ช่วยเร่งการเจริญเติบโต เร่งดอกเร่งผล แล้วยังช่วยไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตค่ะทุกคน เอาใช้กับนาข้าวก็ได้นะ เอาใช้กับพืชผักสวนครัวก็ได้ค่ะ ประหยัดต้นทุนค่ะ อ้าว นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักตัวอาหารนี้นะคะ ใส่ลงในทุกขวดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ห้าขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ เปิดฝาให้พร้อมได้เลย อันนี้นะคะ น้ำที่อยู่ในขวดนี้เป็นขวดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ อยากจะให้แดงเร็วๆ ใส่ไปเลย สองช้อนได้ไหม แนะนำว่าให้ใส่แค่ช้อนเดียวค่ะ ใส่ไปสองช้อนจะไม่แดงนะคะทุกคน เพราะว่ามันมากเกินนะคะ ใส่อาหารมากเกินไปไม่แดงนะ อ่า ตั้งกรวยไปนะคะ ขวดละหนึ่งช้อนเท่านั้นนะคะ คนก่อน นี่ค่ะ ช้อนเดียวค่ะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะกว่านี้นะคะ ใส่เยอะไม่ได้ช่วยให้แดงเร็วนะ ใส่เยอะยิ่งแต่ทำให้แดงช้านะคะทุกคน ก่อนตักแต่ละช้อนเนี่ยก็ต้องคนก่อนนะคะ ขวดสุดท้ายค่ะ มันติดเปลือกไข่ด้วยนะคะ ก็เคาะๆเข้าหน่อย โอเค เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ต่ายก็ได้ใส่อาหารลงไปในทุกๆขวดแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ ไม่จำเป็นต้องแน่นมากก็ได้นะ แล้วก็ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีเวลาก็อยากจะแนะนำว่าให้เขย่าบ่อยๆนะคะ ทุกวันวันละหนึ่งครั้ง หรือบางคนไม่มีเวลาจะเขย่า สองวัน สามวันครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้หลังจากเราใส่อาหารลงไปแล้ว เนี่ยค่ะ แค่พลิกไปพลิกมานะคะ ให้เขาเข้ากัน เท่านี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งห้าขวดค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการตากนะคะ ของการตากแดดนะ ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะเอ่อสงสัยว่าเราจำเป็นต้องวางไว้ในที่กลางแจ้งแดดจัดๆเลยไหมนะคะ คำตอบคือไม่จำเป็นค่ะทุกคน เราวางไว้ในที่ร่มรำไรก็ได้ โดนแดดบ้างในช่วงบ่ายก็ได้ หรือโดนแดดเฉพาะช่วงเช้าก็ได้นะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาสามารถที่จะย่อยอาหารได้โดยที่มีแสงหรือไม่มีแสงนะคะ ก็คือได้ทั้งสองแบบเลยนะ แล้วก็ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายจะทำในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวต่ายก็จะวางไว้ในบริเวณที่โดนแดดในช่วงเช้าค่ะ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะเป็นแบบแดดรำไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันจะมีเงาไม้บังอยู่นะ เดี๋ยวเราไปตากกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนต่ายก็ได้นำทั้งห้าขวดมาตากแดดนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ตอนบ่ายเนี่ยจะไม่ได้รับแสงแดดแบบเต็มๆ เพราะว่าจะมีทั้งเงาไม้แล้วก็เงาของบ้านมาบังด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่จำเป็นต้องตากไว้กลางแจ้งตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ ตากไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ บางขวดเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่สามวันแรกเลยนะ เขาจะเริ่มมีความอมชมพูขึ้นนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะคิดว่าเราจะต้องตากแดดไปจน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ หรือประมาณ หนึ่ง เดือนถึงจะนำไปใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่า เจ็ด วัน สมมุติว่าแดงแล้วเนี่ย เราก็ยังนำ นำไปใช้ไม่ได้นะคะ ต้องให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ก่อน คำว่าสมบูรณ์ก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันถึง หนึ่ง เดือนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะทุกคน และสำหรับในถ้วยที่เหลือนี้นะคะ เราเอาไปผสมน้ำเปล่ารดพืชรดผักได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทิ้งค่ะ หรือท่านใดอยากจะเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มได้ นี่นะคะ แต่มองว่าอีกหนึ่งขวดได้เลยนะคะ ถ้าเตรียมมาหกขวด ก็กำลังพอดีค่ะ อ่า แต่วันนี้แต่ไม่ได้เตรียมเพิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำไปราดรดพืชผักค่ะ ผสมกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นวิธีที่จะมาสอนทำนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อนๆท่านใดมีคำถามหรือสงสัยตรงไหน สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาถามต่ายได้ตลอดนะคะ ต่ายจะพยายามทยอยตอบคอมเมนต์ให้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ